สวัสดีครับผมมาพบกันแล้ววันนี้กับช่องรักโพนทอง Official ผมวันนี้พอดีผมมาเจอปัญหาหนึ่งขึ้นมาครับ บอกเลยแล้วกันนะครับผมก็คือปุ่มติดตามเนาะทำปุ่มติดตามใน Facebook ที่เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับที่เป็นโปรไฟล์ของเราที่ไม่ใช่แฟนเพจนะครับผม บางทีก็ ไปดูมาเยอะแล้วก็ทำตามทุกอย่างแล้วทำไมยังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอา trick ผมไปใช้ครับมันคือผมจะบอกว่ามันมี trick อยู่นะครับผมเดี๋ยวเอา trick ผมไปใช้ครับผมกล้าการันตีนะครับ ทำตามนี้ได้1,000,000%ครับผมผมกล้ารับประกันว่าได้1,000,000%เลยทำไมผมถึงกล้ารับประกันเพราะว่าผม test อย่างนี้มาเกือบ 20-30 รอบนะครับมันได้เหมือนกันหมด บางคนอาจจะยังเห็นว่าเอ๊ะทำตามทุกอย่างแล้วก็คือมันยังเป็นปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่เลยนะครับปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่เลยแล้วปุ่มติดตามอยู่ไหนก็ทำตามทุกอย่างแล้ว ตอนแรกผมก็เป็นอย่างนั้นครับผมก็ทำตามทุกอย่างก็เป็นปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่ครับผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกิดจากปัญหาอะไรกันแน่นะครับอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมมันอยู่ตรงนี้เอง trick มันอยู่ตรงนี้นี่เองอะไรครับ ก็คือตามตัวอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับจะให้ได้อย่างนี้จะให้ได้อย่างนี้นะครับผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูการทำแล้วก็รายละเอียดกันครับผมว่าทำยังไงครับผมกล้าการันตีว่า1,000,000%ได้แน่นอนครับผมเดี๋ยวไปชมตามตัวอย่างนี้เลยครับเชิญเลยครับ โอเคครับผมมาพบกับการทำตัวอย่างเลยนะครับผมรับรองว่า1,000,000%ได้แน่นอนครับ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมเอ๊ะมีแต่ปุ่มเพิ่มเพื่อนก็ตั้งแล้วไงก็คือมีแต่ปุ่มเพิ่มเพื่อนมันมี trick อยู่ครับผมเชิญเลยครับอันดับแรกนะครับผมก็ไปที่ไอคอน Facebook นะครับเพื่อไปตั้งค่าก่อนเนาะนะครับเพื่อไปตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนจะเปิดให้มีคนแบบ follow เนาะนะครับต้องบอกก่อนว่าปุ่มที่จะมีคน follow ต้องมีคนติดตามเนี่ยต้องมีคนติดตาม1คนขึ้นไปก่อนนะครับมันถึงจะโชว์เนาะนะครับ ไปที่จุด3จุดนี้เลยครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ ผม เข้าไปที่การตั้งค่านะครับตรงนี้เนาะนะครับตั้งค่าส่วนตัวนะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาครับผมค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีคำว่าความเป็นส่วนตัวเนาะเข้าไปที่โพสต์สาธารณะนะครับสาธารณะนะครับ การที่เราจะตั้งค่าเป็นแบบว่าให้มีคนติดตามได้นะครับเราต้องเปิดเป็นสาธารณะทั้งหมดเพื่อให้คนได้เห็นกันเนาะนะครับผมอันนี้ trick ใคร trick แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนี่อันนี้จะเป็น trick ของผมเองนะครับผมนะครับ ไปที่ กดไปเลยครับสาธารณะเนาะนะครับสาธารณะสาธารณะอันนี้ก็สาธารณะตั้งให้หมดเลยนะครับ เป็นทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็เป็นสาธารณะนะครับผม พอเสร็จจากตรงนี้นะครับพอเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็กลับไปครับผม กลับไปนะครับแบ็กกลับไปนะครับผม นะครับ ทีนี้ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมจะแบ่งเป็น2เครื่องนะครับอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมอีกเครื่องหนึ่งถึงจะเห็นปุ่มสาธารณะได้นะครับผม นะครับให้ไปเห็นปุ่มติดตามได้นะครับผม ทีนี้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเนาะนะครับ ไปที่จุด3จุดเนาะนะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับไปดูในมุมมองก่อนนะครับผม ในมุมมองนะครับ ก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นแบบเป็นเพิ่มเพื่อนอยู่เนาะนะครับ อันนี้นะครับ คือผมจะบอกว่าที่เราเห็นเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนนี่ก็คืออันนี้เราได้แล้วนะครับ แต่มันไม่เป็นปุ่มสาธารณะเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมนึงว่าทำไมเขาถึงจะเห็นว่าเป็นปุ่มสาธารณะอีกเครื่องนึงนะครับผมนะครับ นี่ก็ตั้งไว้แล้วนะครับ ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ก่อนเนาะนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาเห็นไหมครับ ตรงนี้มันยังไม่มีปุ่ม มีผู้ติดตามเนาะนะครับ ก็ไปที่รายละเอียดนะครับ แก้ไขนะครับ คลิกไปที่แก้ไขเลยนะครับ เห็นไหมครับ ของผมมีผู้ติดตาม คือต้องมีผู้ติดตาม1คนขึ้นไปนะครับ มันถึงจะมีคำว่าผู้ติดตามขึ้นมาเนาะนะครับ เราก็ติ๊กไปเลยนะครับผม แล้วก็บันทึกนะครับ ผมเห็นไหมครับ ปุ่มติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ มีผู้ติดตาม1คนนะครับผม ทีนี้เราแบ็กกลับไปเนาะนะครับ ไปดูที่เห็นไหมครับ ปุ่มมีผู้ติดตามขึ้นมาแล้ว ทีนี้นะครับ ในกรณีนี้ทริคของมันจริงๆนะครับ ทริคของมันจริงๆนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือเราทำแล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เพื่อนเรานะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะไอ้ที่ของท่านอื่นเป็นไงนะครับ ถ้าเพื่อนเรานะครับ เราเป็นเพื่อนกับเพื่อนเรา นะครับ ทำไมเพื่อนเราไม่เห็นนะครับ ในกรณีของเพื่อนเราทำไมเพื่อนเราไม่เห็น เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทริคเลยนะครับ คือเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เราจะเป็นผู้ติดตามทำไม เวลาเราโพสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ผม อันนี้ในความเข้าใจของผมนะครับ เขาก็เห็นอยู่แล้ว เขาจะมาติดตามทำไมใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนกันเนี่ย เวลาโพสอะไรเราโพสอะไรเขาก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่มีปุ่มผู้ติดตามผมคิดว่าถ้าเพื่อนเต็ม สมมติว่าเพื่อนเต็มของ Facebook 5,000 ใช่ไหมครับ ทีนี้มันไม่มีใครแบบจะแอดมาเป็นเพื่อนได้แล้วนะครับ Facebook เขาจำกัดแค่ 5,000 คนเนาะนะครับ ก็ต้องสร้างปุ่มติดตามให้มีคนติดตามแล้วทีนี้นะครับผม ก็ต้องเป็นนะครับ คือทริคอย่างหนึ่งคือ คนที่จะติดตามเราได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อนนะครับ ก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบเรา อาจจะเป็นใครก็ได้นะครับ ผมที่ชื่นชอบเราสมมุตินะครับ แล้วทีนี้อยากจะเป็นเพื่อนเราแต่มันเต็มแล้ว ก็คือเราต้องสร้างปุ่มติดตามให้เขาติดตามนะครับผมนะครับ ทีนี้ผมจะเอาอีกเครื่องนึงนะครับ ผมจะเอาอีกเครื่องนึงที่เป็นเครื่องแบบไม่ได้เป็นเพื่อนเราเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็คืออยากจะติดตามเรานะครับ อันนี้ก็คือเครื่องนี้ก็คือของตัวเราเนี่ยเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมเราทำเสร็จหมดแล้วเนาะนะครับ เราทำเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ไปดูอีกเครื่องนึงกันครับว่าทำไมเขาจะเห็นปุ่มติดตามยังไง แล้วติดตามเราได้ยังไง คือติดตามเราได้ยังไงนะครับผม โอเคครับ ไปดูนะครับ โอเคครับผม ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือทีนี้นะครับ ผมจะเอาเครื่องนี้เนาะเป็นเครื่องที่เป็นแบบว่าไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะครับ Account นี้นะครับ Account Facebook อันนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนเรา แต่อยากจะชื่นชมเราหรืออาจจะติดตามผลงานเราสมมตินะครับ อยากจะติดตามผลงานเรา ก็ต้องไปในนามแบบว่าก็คือเป็นคนติดตามนะครับ เป็นคนผู้ติดตามเนาะต้องไปกดปุ่มติดตามแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าจะต้องติดตามยังไงครับ โอเคนะครับผม สมมุติว่าเข้ามาเนาะนะครับ ทีนี้เราอยากติดตามคนนี้มากเลย โดยที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับ account นี้เนาะนะครับ ก็เข้าไปที่ชื่อนี้นะครับ สังเกตดูครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเป็นเพื่อนเนาะ ปกติเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะไอตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นชื่อว่าติดตามเนาะนะครับ ผม อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจไม่ใช่ประเด็นนะครับ ผม อันนี้ไม่โชว์นี้ไม่เป็นไรครับ แต่มาดูที่จุด3จุดครับผม มาดูที่จุด3จุด เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผมเห็นไหมมันมีคำว่าติดตามขึ้นมาแล้วนะครับ ผม คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะอยู่หน้าแรกหรือเปล่าไม่เป็นไรนะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้ามีคนกดเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมมันก็จะเป็นปุ่มมีปุ่มคำว่าติดตามขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามา test เลยนะครับ ผมสมมติเรากดติดตามไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เป็นแบบติดตามแล้วนะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันเด้งเปลี่ยนเลยจากเพิ่มเพื่อนเป็นส่งข้อความแล้ว แล้วก็จะมีปุ่มสีฟ้าๆนะครับ ขึ้นมาก็คือเราติดตามแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ จะตั้งเป็นรายการโปรดไหมหรือตั้งเป็นยังไงครับ ค่าเริ่มต้นไหมอันนี้อยู่ที่เราเลยนะครับ ที่จะตั้งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นหน้าเราแล้วมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา2คนเห็นไหมครับ แค่นี้เราก็รู้สึกว่าอ๋อตอนแรกผมก็งงตั้งนานนะครับ ว่าทำไมเราทำตามทุกอย่างแล้วทุกช่องทางแล้วก็ยังเป็นปุ่มเพิ่มเพื่อน อ๋อต้องเอาคนที่นะครับ ต้องเอาคนที่นะครับ แบบไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมไม่ใช่เพื่อนแล้วไปมันถึงจะเห็นปุ่มติดตามได้นะครับมันเห็นจะปุ่มถึงจะเห็นปุ่มติดตามได้นะครับ เรากดเข้ามาตรงนี้เนาะนะครับ ก็คือ ทำเลยครับ ผมทำแบบนี้มาเกือบ 20-30 รอบครับทำได้แน่นอนครับผม จากที่ผมยังงงอยู่ว่าทำไมมันเป็นปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามช่องรักโพนทองจนจบนะครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะช่วยคนที่แบบผมเห็นในคอมเมนต์ในหลายที่นะครับ บอกว่าเอ๊ะทำตามทุกอย่างแล้วมันก็ยังไม่เป็นยังไม่ได้มันยังเป็นทำไมมันยังโชว์ปุ่มเพิ่มเพื่อนอะไรอยู่นะครับ คลิปนี้น่าจะแบบว่า ไขความแบบข้องใจได้เยอะเลยครับ ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำได้นะครับ ผมแล้วก็ทำได้จนสำเร็จนะครับ วันนี้โอเคครับผมต้องขอบคุณมากๆกับสำหรับช่องรักโพนทองนะครับ หนุ่มเมืองร้อยเกินนะครับผม นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นมีความรู้เกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ติดตามกันไว้ได้นะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ช่วยได้ 100% ครับผมทำตามเลยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ